เบลล่าชื่นใจทริปดำน้ำล่าสุดพี่เวียร์ยกคนดีที่หนึ่งเลยค่ะ น้ำทะเลสีครามโดนย้อมสีเป็นช็อคกิ้งพิงค์อีกแล้วนะคะ เมื่อคู่รักข้ามช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็เบลล่า ราณีมาใช้เวลาดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นสุดโรแมนติกด้วยกันในทริปดำน้ำสุดฟินที่เหล่าบรรดาปลาเล็กปลาน้อยปะการังต่างๆก็ยังแอบมองค้อนให้ความหวานของทั้งคู่นี้เลยล่ะค่ะ ซึ่งพี่เวียร์นะคะก็ได้เอ่ยขอบคุณเบลล่าที่ได้มาใช้ช่วงเวลาดีๆด้วยกันว่าช่วงเวลาที่ไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้เลยประมาณว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมยามเย็นวันนี้ท้องฟ้าใจกว้างน้ำทะเลใสเปิดให้เห็นพื้นทรายคลื่นอ่อนๆพัดมากับลมเย็นๆพาเอาเสียงเพลงจากลำโพงตัวเล็กลอยมากระทบกับใจบางๆแต่หนักแน่นค่ำคืนอันแสนวิเศษกำลังจะเริ่มขึ้นพร้อมก็บอกว่าภาพสวยๆดังกล่าวโดยเบลล่าคนดีที่หนึ่งค่ะ ในขณะที่ฝั่งของสาวเบลล่านั้นนะคะก็ชื่นใจกับทริปดำน้ำนี้เช่นกันค่ะโดยเฉพาะความพิเศษอย่างการสอบดำน้ำผ่านตามความตั้งใจโดยลงภาพใต้ท้องทะเลที่มีพี่เวียร์ร่วมเฟรมด้วยและแคปชั่นก็บอกว่านักเรียน advance สอบผ่านแล้วฮะงานนี้นะคะเรียกได้ว่าทริปนี้ happy สุดๆเลยกินความรักหวานตลบอบอวนทะลุเฟรมออกมาเลยจริงๆล่ะค่ะ